ผมก็เลยบอกว่า โรสเอาแม่ขึ้นมา แม่ก็เลยขึ้นมาแต่พอขึ้นมาแม่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะแม่ก็แบบให้แบบพาขึ้นรถเลยคือแม่ไม่สัมภาษณ์แม่บอกไม่เอาไม่เอาเขาสัมภาษณ์แต่นักข่าวอะเอาไม้ไปจ่อเอาไม้ไปจ่อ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 เต็มไปหมดเลยนะแล้วผมได้ยินคำหนึ่งบอกว่าไงรู้ป่ะ
ที่มึงไป
แม่แม่มีคุณแม่คะคุณแม่คะมีอะไรจะฝากถึงลูกชายคนใหม่ไหมคะคุณแม่ ผมแม่งแบบ ที่ผมชอบมาก
เออ
โอ้โหนี่แบบ เจ๋งมากอะคำถามนี้แบบคุณแม่ครับคุณแม่ครับมีอะไรจะฝากถึงลูกชายคนใหม่ไหมคะ ผมคิดตั้งนานนะลูกชายคนใหม่ใครวะบอกอ๋อ
ลูกแชร์คนใหม่ทั้งสองคน
เออ เนี่ยแบบสุดอะผมบอกเลยสุดจริงเมื่อวานก็แบบอ่ะโอเคนะก็แต่แต่เรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องตามกันต่อไป
อืม
ในมุมของแม่ตอนนี้รถทัวร์เปลี่ยนทางแน่นอนแต่วันนี้แม่ออกมาพูดกับอีจันละ
อืม
แม่ออกมาพูดกับเพจอีจันนะฮะเดี๋ยวลองไปหาดูว่าว่าแม่พูดอะไรยังไงบ้างแต่ผมเชื่อว่าแม่น่าจะมีการออกมาพูดถึงในมุมที่ว่าข้อ